สวัสดีส่วนคอบอลแฟนบอลทุกท่านครับวันนี้จัดมาให้หนึ่งตัวเหมือนเดิมครับวันนี้ยังอยู่ในรายการบอลถ้วยครับกลางสัปดาห์นะครับเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเจอกันบอลลีกครับวันนี้มีหนึ่งคู่ที่น่าจับตามองครับคือโคปาเดเรสเปนครับจานเนี่ยเป็นรายการบอลถ้วยสเปนครับวันนี้เรอัลเบติสครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับข้อสอบวันนี้อยู่ที่แอตเลติโกชัดเจนครับแต่เสียเปรียบอย่างหนึ่งครับคือออกไปเยือนนะครับส่วนแอตเลติโกเอซิตี้ออกไปเยือนไม่ค่อยสวยครับจานนะครับวันนี้เจอกับเรอัลเบติสด้วยนะครับถูกไม้ถูกมือกันเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้นะครับให้มาค่อนข้างที่จะวัดใจพอสมควรนะครับวันนี้เบติสเองเนี่ยจะขาดอิสโก้ตัวสำคัญครับแต่ก็ยังมีพวกแอนโทนีออกสตาร์ตตัวจริงเป็นข้างหลักพร้อมออกสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับส่วนแอตเลติโกครับวันนี้ชูเลียนอัลวาเรสนะครับนะแต่จะขาดองตวนกริสมันครับที่สภาพความพร้อมยังไม่ดีพอครับอาจารย์เพราะฉะนั้นจะเป็นชาร์ลอตแล้วก็ชูเลียนอัลวาเรสน่าจะออกสตาร์ทตัวจริงเป็นแดดหน้าในเกมค่ำคืนนี้ถ้ามองเปรียบเทียบกันแล้วผลงานคู่นี้เบียดเบียดกันพอสมควรครับไปเล่นโปรแกรมรายการกลางสัปดาห์มาหนักในเกมที่แล้วแล้วก็มาหนักในเกมลีกอีกแต่เชื่อว่าเกมนี้เองครับโอกาสจบเสมอนะครับการทั้งสองทีมมีเยอะมากๆครับด้วยสภาพร่างกายเองไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ความได้เปรียบอยู่ที่เบติสครับเพราะได้เล่นในบ้านตัวเองครับวันนี้ให้มองไปที่เบติสสอบผ่านในค่ำคืนนี้ครับส่วนที่เหลือเราไปเจอในสมาคมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ